นี่บรรยากาศของถนนแจ้งวัฒนะช่วงยามเย็นนะครับแล้วก็ตรงบริเวณหน้าฟุตบาทของพัมคอนโดหลังจากที่ กลุ่มเยาวชนของชายคลองบางบัวร่วมกับกับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ คำลีที่มาชักชวนเยาวชนในชุมชนได้พากันร่วมกันนะครับ ทำความสะอาด ริมฟุตบาทเป็นจิตอาสาตามโครงการรักจิตอาสารักษาความสะอาดนะครับที่พวกผมได้ร่วมกันทำ เนี่ยดูที่ บริเวณซอกสะพานทางเดินนะครับทางเดินข้างสะพานของพัมคอนโดที่เราได้ทำโครงการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมหาวิทยาลัยพัฒนาท้องถิ่นอาจารย์แล้วก็นักศึกษาที่อยู่ที่ไหนก็จะร่วมกับชาวชุมชนรักษาความสะอาดจากที่มีขยะก็จะ ก็ไม่มีขยะเพราะว่าเรารักษาความสะอาดกัน เป็นประจำนะครับ เมื่อ ประชาชนหรือว่า ผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาเมื่อเห็น เห็นถังทิ้งขยะที่ว่างเปล่าแบบนี้ก็สะดวกนะครับสะดวกในการที่จะทิ้งสิ่งของลงไปนะครับก็เป็นระเบียบทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่นะครับก็ตรงด้านนี้ด้วยนะครับ ที่บริเวณฝั่งด้านนี้ ตรงข้างเสาไฟฟ้าเมื่อกี้นี้จะมีขยะเยอะนะครับแต่หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดแล้วขยะก็หายไปแล้วก็จะมีแต่ บรรยากาศที่ดีๆนะครับก็มีแสงไฟและช่วงตอนกลางคืนก็ไม่มืดเมื่อกี้นี้ผมเดินผ่านมาผมถ่ายคลิปแรกนะครับคลิปแรกก็จะมีขยะเต็มตรงหัวมุมตรงด้านนี้นะครับหลังจากที่พวกเราได้ช่วยกันนะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บ ก็จะ รักษาความสะอาดได้แล้วก็ตรงด้านนี้ฮะ เนี่ยด้านนี้ทางออกตรงด้านนี้ก็จะมีขยะเต็มแต่ตอนนี้ขยะหมดแล้ว ครับ ครับ ถ้าท่านเดินทางมาถ้าท่านมีโอกาสผ่านมาที่ชุมชนชายคลองบางบัวนะครับท่านสามารถมาดูวิถีชีวิตของชาวชุมชนมาดูว่าบรรยากาศของหลักสี่หรือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็ มี การให้การสนับสนุนให้ครูบาอาจารย์แล้วก็นักศึกษาได้ร่วมกับชุมชนช่วยกัน ซึ่งผมเองได้ทำโครงการจิตอาสารักษาความสะอาดริมคลองบางบัว โดยผมร่วมกับพัมคอนโดร่วมกับชุมชนชายคลองบางบัว และก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ พี่น้องชาวบ้านเราก็มาตั้งแผงขายของนะครับอำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนที่ หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีรถไฟฟ้าราชภัฏพระนครแล้วก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ ลานสหกรณ์ชุมชนชายคลองบางบัวแขวงถนนตลาดไอแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ